สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หรือว่า เอฟ ซี ทุกคนที่มารับมารับชมนะครับ ผมก็ถือว่าพวกท่านเป็นกัลยาณมิตรนะครับขอบคุณครับที่มารับชม กดติดตามไม่กดติดตามไม่เป็นไร แนวทางนะครับแนวทางฮานอยนะครับไม้สามนะครับหรือว่าสูตรสาม สามนอยนะครับ แนวทางสามนอย ยี่สิบเจ็ด ทับหนึ่งหนึ่ง หกสามครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ยิ่งกดติดตามผมมีแรงใจยิ่งทุกท่านถูกหวยผมก็ พูดภูมิใจนะครับ เพราะเรามันจนนะครับ ช่องผมช่องเล็กๆคนติดตามไม่ถึงร้อยครับ เม็ดเดียวนะครับผมเอาบอกว่าเด่นนะครับ เด่นสองนะครับ วิ่ง ลูดหรือว่าเจาะนะครับ เขียนถูกไหมเนาะเจาะเจาะเนาะ เด่นสองเด้อ พ่อแม่พี่น้อง อยากให้ท่านถูกหวยนะครับเพราะเรามันคนจนนะครับ หาเช้ากินค่ำเหมือนกันเข้าใจทุกท่านนะครับ เขียนทุกท่านถูกหวยผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรผมบอกว่าเออ ดีใจด้วยดีใจน้ำ สองหกอันนี้สองเจ็ดนะครับสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเด้อ ชอบนะครับผมอันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมเนาะ ของมนุษย์หาเช้ากินค่ำครับ เพราะว่า คนจนก็เล่นหวยคนรวยก็เล่นหุ้นนะครับ นี่ครับส่วนตัวเด้อ สองสามเด่นสองครับสองสามสองเจ็ดสองหนึ่ง แนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดหกสาม อันนี้คือว่าสูตรสามนะครับไม้สามสูตรสาม นี่แหละครับแนวทางหวยฮานอยนะครับสามนอยนะครับ สูตรสามนะครับ ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ทับหนึ่งหนึ่งหกสามนะครับ เม็ดเดียวนะครับเด่นสองวิ่งลูดเจาะได้เลยครับ บนล่างวิ่งได้เลยครับ ก็ประกอบไปด้วยสองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับส่วนตัวนะครับผมก็มีวี ในใจผมนะครับสองสาม สองเจ็ดถ้าชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับกดผ่านได้นะครับ เห็นทุกท่านมีความสุขในการรับชมแล้วก็มีถูกถูกหวยกันผมก็โคตรโอเคดีใจนะครับ ยิ่งกดติดตามให้ผมผมก็ผมก็ไม่เรียกร้องเงินทองจากทุกท่านนะครับ ผมก็มีความสุขนะครับเห็นทุกท่านถูกหวย นี่แหละครับคนไทยให้คนไทยให้กันได้นะครับ ดูแลสภาพดีนะครับความรักความเป็นใหญ่เสมอครับสวัสดีครับ